Please check out the link below for a piece I did on him a while back.
สวัสดีครับไฟต์คลาสสิก ครับรายการที่จะนำเอาศึกมวย โลกแห่งความ
On a side note, I had to work on another project for a while last month,
ทรงจำในอดีตกลับมาย้อนรำลึก ความมันและความคลาสสิกกันนะครับ
and the channel took a huge dip in views
สัปดาห์นี้ ครับย้อนกลับไปเมื่อ 14 พฤศจิกายนครับ
because I neglected it for a little too long.
ปี 1966 ครับ ศึกมวยป้องกันตำแหน่งแชมป์
So I'm going to post a few classic bouts and some obscure ones
โลกรุ่นเฮฟวี เวทของ สภามวยโลกนะ ครับ WBC แล้วก็สถาบัน
in the coming days to try to boost it back up.
เดอะ ริงนะครับ ระหว่างเจ้าของตำแหน่งแชมป์โลกครับ มูฮัมหมัด อาลีครับกำลัง พีคสุดขีดครับในเวลานั้น ป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกเป็นครั้งที่ 7 นะครับ เจอกับผู้ท้าชิงก็คือคลิฟแลนด์วิลเลียมส์นะครับ อาลีวันนั้นนี่เพิ่งอายุ 24 ครับขณะที่วิลเลียมส์นี่ 33 แล้วครับ แล้วก็ว่ากันว่าครับนี่คือไฟที่มูฮัมหมัดอาลีชกได้ด้วยฟอร์มที่สุดยอดที่สุดไฟหนึ่งในชีวิตการเป็นนักมวยของเขาเลยนะครับมาดูกันครับว่าสุดยอดยังไงนะครับวันนั้นชกกันที่แอสโตรโดมครับใน เมืองฮุสตันนะครับรัฐเท็กซัสสหรัฐอเมริกา อาลีวันนั้นอย่างที่เรียนนะครับอายุ 24 นะครับ สถิตินี่ชนะรวด 26 ครั้งครับ ขณะที่คลิฟแลนด์วิลเลียมนี่เป็นผู้ท้าชิงกำปั้นหนักนะครับ วันนั้นนี่ 33 ครับชนะมา 69 ครับแพ้ 5 เสมอ 2ส่วนของผู้ท้าชิงนี่ก็ต้องบอกว่าแหม ประวัติชีวิตนี่โชคโชนเหลือเกินครับ ในปี 1964 นะครับหรือว่า 2 ปีก่อนหน้าไฟนี้นี่เขา มีเรียกว่าเหตุครั้งใหญ่ในชีวิตนะครับโดนเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงครับ ยิงเข้าที่ช่องท้องนะครับกระสุนไปตุงอยู่ที่สะโพกขวาครับอาการนี่สาหัสนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็บอกว่าขัดขืนการจับกุมอะไรทำนองนั้นนะครับก็ถูกยิงแล้วก็ โอ้โหผ่าตัด ยาวนานครับ6 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ รอดชีวิตมาได้ครับแต่ว่าหลังจากนั้น 7 เดือนนี้ครับต้องผ่าตัดไป 4 ครั้งนะครับ ผู้ตัดสินบนเวทีครับแฮร์รี่เคสเลอร์นะครับเรียกนักชกมา ทั้งสองคนครับมา เรียกว่าชี้แจงกติกาครั้งสุดท้ายคร่าวๆครับ คลิฟแลนด์วิลเลียมนี่บอกว่า ตอนที่เขา ถูกยิงมานี่เหมือนเขาตายบนเตียงผ่าตัดไปแล้วถึง3 รอบนะครับแล้วฟื้นกลับมา เรียกว่าอาการร่อแร่สุดๆนะครับแต่ว่าไม่น่าเชื่อครับ2 ปีให้หลังครับปี 1966 กลับขึ้นสังเวียนได้ครับแล้วก็ชนะรวดมา4 ไฟต์นะครับก่อนที่จะได้โอกาสขึ้นชิงกับมูฮัมหมัดอาลีในไฟต์นี้ครับยกที่1ครับกำลังจะเริ่มขึ้น ก่อนการชกนี่อาลีซึ่งแหมกำลังสดสุดๆครับ ได้รับการวางตัวเป็นต่อ 5-1 นะครับ ก่อนหน้านี้นี่ก็ไปทัวร์ยุโรปมาซะ3ไฟครับนี่เป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกครั้งที่7นะครับของมูฮัมหมัดอาลีครับหลังจากชิงได้จาก ซันนี่ลิสตันในปี 1964 นะครับยกที่1ครับเริ่ม ออกมาก็เต้นเลยครับอาลีครับนี่ครับ โบยบินเหมือนผีเสื้อต่อยเจ็บเหมือนผึ้งเลยครับ ป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกก่อนหน้านี้นี่ก็มีชนะ ซันนี่ลิสตันชนะฟลอยด์แพตเตอร์สันนะครับชนะยอชูวาโลครับ แล้วก็ไปทัวร์ยุโรป3ไฟนี่มีชนะ เฮนรี่คูเปอร์นะครับก็ย้ำแค้นไปแล้วก็ชนะแบรนด์ลอนดอนที่อังกฤษครับยิงขวาเข้าหน้าไปหมัดนึง โอ้โหดู speed หมัดนะครับ แล้วก็ไฟล่าสุดก่อนไฟนี้ครับอาลีเพิ่งชนะคาร์มิเดนแบเกอร์ครับที่แฟรงก์เฟิร์ตนะครับประเทศเยอรมนี ดูครับ เต้นพลิ้วจริงๆครับ speed หมัดนี่ยังไม่ใช่มวยเฮฟวีเวทนะครับวันนั้นนี่ กำลังสดสุดขีดนะครับ ฮุกซ้ายแล้วออกนี่คลีฟแลนด์วิลเลียมต่อยทันหรือเปล่าครับต้องดูครับ วิลเลียมส์นี่หลายคนครับคู่ต่อสู้หลายคนที่เคย ชกด้วยเนี่ยบอกว่านี่คือหนึ่งในนักมวยที่หมัดหนักที่สุดเท่าที่เคยเจอครับหมดยกที่หนึ่ง อย่างจอร์จโฟร์แมนครับที่เคย เป็นคู่ซ้อมกันนะครับในช่วงต้นๆของชีวิตการเป็นนักมวยของจอร์จโฟร์แมนนี่บอกว่าโอ้โห ไม่เคยเจอใครต่อยหนักเท่าคลีฟแลนด์วิลเลียมนะครับ หมัดหนักมากครับอะไรทำนองนั้น ยกที่2ครับดูกันต่อ วันนั้นที่แอสโตรโดมนี่ผู้ชมในสนามนี่ 35,000 เกือบ 36,000 คนนะครับถือว่าเยอะมากครับ ก็เรียกว่าณเวลานั้นนี่เป็นสถิตินะครับ เป็นไฟชิงแชมป์โลกที่ในร่มนะครับที่คนดูเยอะที่สุดครับ แต่ว่าในเวลาหลังเวลาต่อมานี่ก็ถูกทำลายไปครับ โดยเฉพาะไฟที่อาลีต่อยกับแก้มือกับลีอองสปริงนะครับในภายหลังนี่โอ้โห เกือบ 80,000 คนนะครับ ดูครับคลีฟแลนด์วิลเลียมนี่ตะกายเลยครับอาลีพลิ้วไปเรื่อยครับ ยืนแยบ โยกเข้าเชือกครับเข้าสามเหลี่ยมอยู่ไม่อยู่อาลีหมุนโยกโอ้โหโยกหลบ แหมต่อยไม่โดนครับวิลเลียมส์ วันนั้นนี่เฉพาะค่าตั๋วนะครับที่ผู้ชมในสนามนี่ 460,000 กว่าเหรียญนะครับ อาลีนี่ก็รับส่วนแบ่งไป 50% ครับไม่รวมค่าตัวส่วนคลีฟแลนด์วิลเลียมเนี่ยรับไป 14% ครับ ขออภัย 20% ครับ 20% แล้วก็ยังไม่รวมส่วนแบ่งพวกแหมปิดวิกครับทั่วสหรัฐอเมริกาอีกนะครับ ยื่นแยบครับอาลีคลีฟแลนด์วิลเลียมนี่ก็ต้องลงทุนนะครับ เดินให้เร็วครับไม่อย่างนั้นนี่แหม ถึงตัวอาลีอยากโดนขวาครับโอ้โห ขวาสั้นๆครับเต็มครึ่งปากครึ่งจมูกครับหล่นเลยครับคลีฟแลนด์วิลเลียมนับเลยครับแฮร์รี่เคสเลอร์ โอ้โหโดนเต็มๆเลยครับกำลังไล่เพลินๆครับดูอาลีจะปิดบัญชีแล้วครับยิง 1-2 ซ้ายเข้าหน้าไปอีกหมัดหนึ่ง ทุบโอ้โหเมาเลยครับวิลเลียมโดนฮุกซ้ายขวาอีกหมัดหนึ่งนับที่2แม่ชูมือตะงานเลยครับอาลีโอ้โห ยังไม่ทันได้ออกอาวุธเลยครับวิลเลียมครับโดนไป2นับแล้วครับ เอา ออกมาจั่วฮุกซ้ายผิด กติกาวันนั้นนี่3นับยังไม่ถูกจับแพ้นะครับโอ้โหขวาเต็มๆครับแผ่หลาไปเลยครับวิลเลียมส์ ดูไม่น่าลุกเลยครับ เอาหมดยกพอดีครับโอ้โหรอดไปครับ โอ้คลิฟแลนด์วิลเลียมส์ครับนับสุดท้ายนี่ ถ้าปล่อยให้นับต่อนี่อาจจะไม่ลุกเลยครับ นี่รอดหวุดหวิดเลยครับยกที่2โอ้โหที่มุมนี่ต้องดูแลกันเป็นการใหญ่ส่วนแอนเจโลดันดีนี่แพทย์ขึ้นมาเช็คเลยครับ เอาพี่เลี้ยงต้อง เนี่ยครับ น่าจะมีเลือดกำเดาครับแย่จมูกกันเป็นการใหญ่ ยกที่3ครับดูกันต่อ แหมอาลี shuffle ครับมาแล้ว ก็มีบันทึกกันเอาไว้นะครับว่าการสลับเท้าแบบมูฮัมหมัดอาลีครับที่เราชินตากันนี่ไฟนี้ไฟแรกเลยครับที่เขาทำยิงขวาเข้าหน้าไปอีกหมัดหนึ่ง บอกตรงนี้ก่อนครับว่ากำหนด15ยกนี่ไม่มียก4ครับมวยคู่นี้โดนขวาอีกหมัดหนึ่งโอ้โหวิลเลียมส์อาลีมาเป็นชุดเลยครับ ได้แต่ปัดป้องและป้องไม่ค่อยจะอยู่ซะด้วยครับวิลเลียมส์โอ้โดนขวาอีกหมัดหนึ่งหล่นอีกแล้วครับโอ้โหนับที่4โอ้ดูอาลีครับมายืนผงาดง้ำเลยครับ <laughs> เอากรรมการนับ โอ้เอายังสู้ครับ4นับไปแล้วนะครับ ยิงขวาอีกหมัดหนึ่งนี่แทบไม่ได้ออกหมัดเลยนะครับวิลเลียมส์โดนอย่างเดียวเลยครับผู้รับเหมา ยื่นแยบ อาลีโยกหลบอีกครับเรียกว่าแหมทั้งรุกทั้งรับเลยครับอาลีไฟนี้นี่สุดๆยิงขวาแหมโดนคล่อมๆครับแต่ว่าเสียหลักไป เอาครับเดินแล้วครับอาลียิงขวา วิลเลียมเอายังไงครับยังไม่ได้ออกอาวุธถนัดเลยครับโดนขวาอีกหมัดหนึ่งฮุกซ้ายอีกหมัดแฮร์รี่เคสเลอร์บอกพอดีกว่าครับ โอ้โห เรียกว่ารับเละเลยครับคลิฟแลนด์วิลเลียมส์ครับ3ยกในไฟนี้ครับก็เป็นนั้นว่ามูฮัมหมัดอาลีครับ เอาชนะ TKO ไปครับในยกที่3นะครับโดยเวลาแค่1นาที8วินาทีครับ เรียกว่าก็อย่างที่เรียนนะครับว่าเป็น เป็นฟอร์มการชกที่สุดยอดจริงๆนะครับเป็นหนึ่งในไฟที่ว่ากันว่าดีที่สุด ในชีวิตการเป็นนักมวยอาชีพของมูฮัมหมัด อาลีนะครับหลายคนพูดไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮาวเวิร์ดโคเซลครับพิธีกรชื่อดังครับหรือแม้กระทั่งไมค์ไทสันนะครับในเวลาต่อมานี่ก็บอกว่า ดูภาพการชกของมูฮัมหมัด อาลีแล้วไฟนี้ครับคือไฟที่เขามองว่าสุดยอดที่สุดแล้วครับ ป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกเอาไว้ได้นะครับคลีฟแลนด์วิลเลียมส์ก็โอ้โห รับเละเลยครับไฟนี้ ฉายาบิ๊กแคทนะครับคลีฟแลนด์วิลเลียม แต่ว่าไฟนี้ไปไม่เป็นครับแต่ว่าก็ในภายหลังก็เจ้าตัวก็แขวนนวมในปี 1972 นะครับ ยังชกมวยต่อมาอีกยาวนานครับก่อนจะ เสียชีวิตไปในปี 1999 นะครับด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ครับขณะที่มูฮัมหมัด อาลีนี่ก็ อย่างที่ทราบกันครับว่าก็ เป็นโรคหลายโรครุมเร้าครับโดยเฉพาะพาร์กินสันครับแล้วก็เสียชีวิตไปเมื่อปี 2016 นะครับด้วยวัย 74 ปี แต่ว่านี่ครับนี่คือไฟที่เรียกว่าอยู่ในความทรงจำครับเอาละครับ ไฟต์คลาสสิกสัปดาห์นี้หมดเวลาแล้วครับสัปดาห์หน้าจะเป็นคู่มวยคู่ไหนโปรดติดตามนะครับสวัสดีครับ